ชีวิตไม่แน่นอน นางเอกดังบอกรหัสตู้เซฟลูกเผื่อวันหนึ่งอาจไม่อยู่ เข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบห้า แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดทำงานเลยสักวัน สำหรับนางเอกหน้าเด็กตลอดกาล เจนี่อันพาดณป้อมเพชร ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้เผยผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม น่าจะตายก่อนได้ใช้เงิน เจนนี่บอกอีกว่าส่วนใหญ่ที่จะได้ใช้เงินจะใช้ของใหญ่เลยอย่างซื้อบ้านทำบ้านรีโนเวทบ้าน ถ้าเกิดว่าช้อปปิ้งก็คือไปแค่คริสต์มาสหรือเทศกาลอะไรแบบนี้ ทุกวันนี้ตั้งใจเก็บเงินเอไว้ให้ลูกสาว น้องโนล่า เพราะลูกคือจุดมุ่งหมายในชีวิตที่เจนทำทุกอย่างและเจนยอมเหนื่อย จริงๆเจนอยู่เฉยๆก็ได้ คือเรารู้สึกว่าเราชิลกว่านี้ได้เยอะ แต่วันนี้มองหน้าลูกแล้วแบบพอสอนี้เจนชิลไม่ได้ เพราะเจนไม่รู้ว่าวันนี้เดินข้ามถนนไปแล้วเจนจะตายหรือเปล่า ถ้าเจนตายไปแล้วโนล่าเขาจะมีอะไรไว้บ้าง จะมีอะไรที่เป็นหลักประกันให้กับชีวิตเขาบ้าง เราไม่ต้องคิดหรอกว่าใครจะทำให้เขา เราเป็นแม่เราต้องทำให้เขาก่อน เจนก็จะวางไว้หมามีจะมีอะไรให้หนูบ้าง มีวันหนึ่งเขาก็ยังเด็กนะคะ เจนบอกโนล่าตู้เซฟหมามีรหัสนี้นี้เขาก็ทำหน้างงใส่ทำไมเหรอคะหมามี อ้าวก็เกิดวันหนึ่งแบบหมามีไม่อยู่ หมามีต้องอยู่ เขาไม่รู้ว่าแบบวันหนึ่งเราก็จะต้องไม่อยู่ ส่วนพินัยกรรมยังไม่ได้ทำไม่ได้แช่งตัวเองใช่ไหม ซึ่งเรื่องพินัยกรรมพิธีกรรายการ วูดดี้ก็ได้แนะนำให้ทำเพื่อน้องโนล่าเอง ถ้าไม่เขียนไว้ตอนนี้ หากวันหนึ่งเป็นอะไรไปโนล่าอาจจะลำบาก และมีปัญหามากมายตามมาภายหลังได้